โอเคตอนนี้นักเรียนนะครับเห็นหน้าจอขึ้นแล้วใช่ไหมครับ ครูจะให้นักเรียนนะครับเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ นักเรียนเข้าทางมือถือก็ได้นะหรือว่าอาจจะ แท็บเล็ตก็ได้แล้วแต่ตาม อุปกรณ์ที่นักเรียนมีอยู่นะครับให้นักเรียนเข้าไปที่เว็บไซต์นี้ครับ menti.com menti.com แล้วพิมพ์โค้ดตัวนี้ 65170985 นะครับทุกคนครับถ้านักเรียนเข้าไปปุ๊บนักเรียนจะเจอกับสไลด์แรกตรงนี้ก็คือให้นักเรียนยกตัวอย่างประโยคหรือข้อความที่เป็นประพจน์ นะครับ ทุกคนพิมพ์ประพจน์ของตัวเองขึ้นมาโดยมีเงื่อนไขว่าใส่เลขที่กำกับเอาไว้ด้วยครูจะได้รู้ว่าเป็นข้อความของใครนะครับ เช่นเลขที่1นักเรียนก็พิมพ์1จุด แล้วก็ตามด้วยประพจน์ของนักเรียน นะครับ เลขที่10ก็10จุดแล้วก็ตามด้วยประพจน์ของนักเรียนนะครับ ทุกคนครับลองเข้าเว็บ menti.com แล้วพิมพ์โค้ดตัวนี้ดูนะครับ ตอนนี้กำลังรอคำตอบจากทุกคนอยู่ครับ มีใครไม่เข้าใจตรงไหน เข้าไม่ได้ยังไง พิมพ์บอกมา กันได้เลยนะครับ ตอนนี้มีมาแล้ว1คนนะครับเลขที่36ลินลดาใช่ไหม ได้ละประพจน์แรกนะครับกำลังรอของทุกคนอยู่และเดี๋ยวเรา มาคุยกันว่า ประพจน์ของแต่ละคนนั้นเป็นคำตอบที่ถูกต้องหรือไม่นะครับ กำลังรอคำตอบทุกคนต้องมีส่วนร่วมนะ สมาชิกในห้องนี้นะครับตอนนี้นับได้34คนนะครับ น่าจะมี34คำตอบนะครับ เร็วพิมพ์มาเร็วรอคำตอบอยู่ มาแล้ว5มาแล้ว5คนนะครับ6คนมาแล้ว ลองพิมพ์คำตอบของตัวเองมาเร็ว อยากให้ทุกคนมีส่วนร่วมนะครับลองพิมพ์มาลองพิมพ์มา มาละ9คนนะครับ ใครลืมใส่เลขที่เนี่ยดวงอาทิตย์เป็นบริวารโลก ลืมใส่เลขที่เปล่า ใส่แล้วพิมพ์มาแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ส่งมานะนักเรียนอย่าลืมพิมพ์เลขที่มาด้วยนะ ตอนนี้มี16คนแล้วนะครับยังขาดอีกเยอะเลยนักเรียน เร็วเร็วเร็วช่วยกันพิมพ์เร็ว ทุกคนที่เข้ามาใหม่นะครับให้นักเรียนเข้าที่เว็บไซต์ menti.com แล้วก็ใช้โค้ดตัวนี้นะครับ 65170985 นะครับแล้วนักเรียนก็จะเจอกับ สไลด์นี้นะครับให้นักเรียนพิมพ์ประโยคข้อความที่เป็นประพจน์นะครับ ตอนนี้มา19ละ ใส่เลขที่ไว้ข้างหน้านะครับแล้วก็ตามด้วยประพจน์ของตัวเองนะครับ เยี่ยมมากนักเรียน22แล้วเร็วเร็ว โอเคโอเค มาพิมพ์มา24ละ ทุกคนพิมพ์มา ทุกคนจะเห็นข้อความของตัวเองนะโอเค ตอนนี้28คนแล้วนะครับ มีใครมีปัญหาในการเข้าไหม โอเคตอนนี้32แล้วนะครับเดี๋ยวครูขอ ไล่ทีละ ข้อความก่อนนะครับคนที่ยังไม่พิมพ์มานักเรียนพิมพ์มาได้เรื่อยๆนะครับตอนนี้ระหว่างนี้ครูขอไล่ไปทีละประพจน์กันก่อนแล้วเรามาช่วยกันดูนะครับว่าที่เพื่อนยกตัวอย่างนั้นเป็นประพจน์หรือไม่นะเลขที่36นะครับลีลดา กรุงเทพเป็นเมืองหลวงของประเทศไทยอันนี้บอกค่าความจริงได้ไหมลีลดา จริง
ได้ค่ะ
เป็นจริงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคเพราะฉะนั้นถูกต้องครับอย่างนี้เป็นประพจน์แน่นอนนะครับเลขที่29นะครับศิวรักษ์สุนัขมีสี่ขาเป็นประพจน์ไหมลูก
เป็นค่ะ
เพราะว่ามีค่าความจริงเป็น
จริงค่ะ
จริงโอเคเยี่ยมมากนะครับอันนี้คือเลขที่1ใช่ไหม กิตตินันใช่ไหมครับ0 เป็นจำนวนจริง
ครับ
โอเคเป็นประพจน์เนาะ
ครับเป็นครับ
เป็นเยี่ยมมากเป็นจริงใช่ไหมครับ เลขที่26นะครับรุ่งไพลิน1ปีมี365วัน อันนี้เป็นประพจน์ไหม
เป็นค่ะ
เป็นเอ๊ะแล้วถ้าปีที่มันเป็นกุมภาพันธ์29วันน่ะ มันก็มี366หรือเปล่า
ใช่ค่ะ
แสดงว่ามันก็จริงได้เท็จได้ไหมอย่างนี้
ก็ได้ค่ะ
มัน มันก็ขึ้นอยู่กับว่า ปีไหนนะอาจจะเป็นปีที่มี29วันในเดือนกุมภาพันธ์ก็ได้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นนะครับ ก็มีค่าความจริงทั้งจริงกับเท็จ นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้นักเรียนคิดว่ามันกำกวมไปหน่อยไหม นะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะเป็นการดีเราจะเลี่ยงนะครับเลี่ยงข้อความลักษณะนี้นะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับก็อันนี้เรายกตัวอย่างกันมาดูจะได้เห็นนะครับจะได้เห็นคำตอบที่หลากหลายกันนะครับ น้ำเป็นของเหลวนะครับเลขที่12ชวันวิทย์นะครับ
ครับ
น้ำเป็นของเหลว เหรอ
ครับผม
เป็นของแข็งเป็นของแข็งได้ไหม
ไม่ได้ครับ
<laughs> เหรอน้ำแข็งไงน้ำแข็งก็เป็นน้ำไม่ใช่เหรอ
น้ำแข็งมันก็เป็นน้ำแข็ง
น้ำแข็งก็เป็นน้ำแข็งอ๋อแต่ถ้าน้ำก็เป็นน้ำก็เป็นของเหลวใช่ไหม
ใช่ครับ
ถือว่าเป็นประพจน์นะเพื่อนเพื่อนเพื่อนคนอื่นนะครับมีความเห็นว่าไงบ้างเป็นประพจน์เปล่า <laughs> พายเป็นจำนวนอัตตกยะอันนี้คือของปวิตรานะครับ ก็ถูกต้องนะ เพราะว่าจริงใช่ไหม ทีนี้ครูอาจจะไม่ได้หาครบทุกข้อความนะทีนี้เราจะมาดูว่ามีข้อความไหนที่เป็นเท็จไหมนักเรียน ลองไล่ดูสิ
อันที่ครูชี้อยู่เลยค่ะ
ครูชี้อยู่นั่นเอง28นะครับ สิริพัฒน์สอนนะครับ1 บวก 1เท่ากับ3ถูกต้องอันนี้ก็เป็นประพจน์นะแต่เป็นประพจน์ที่มีค่าความจริงเป็นเท็จเยี่ยมมากโอเคนักเรียนเก่งมากเลยอ่ะนะครับนักเรียนสามารถยกตัวอย่างประโยคที่เป็นประพจน์ได้ถูกต้องนะครับ ลิงเป็นสัตว์งูมีเกล็ด แมวมีสองหูเค้กเป็นขนมหวานนะครับเสาร์อาทิตย์เป็นวันหยุดวันนี้เป็นวันพฤหัสนะครับหมี มีกล้าม คำว่า diet ในภาษาอังกฤษถ้าตัดทีออกก็จะแปลว่าตาย diet ก็คือ die โอเค33นะครับนันทพัฒน์นะครับ ประเทศไทยอยู่ในเอเชียนะครับ13เป็นจำนวนเฉพาะโอเคเก่งมากเลยนักเรียนนะครับทุกคนยกตัวอย่างประโยคที่เป็นประพจน์ถูกต้อง เยี่ยมมากนะครับโอเค โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไลด์ต่อไปนะนักเรียนนะ